วันนี้ให้เซียนกิวลงไปตีแล้วครับ เริ่มแรกของเซียนกิวเลยนะครับ ไหนไหนไหนหันมา ดูตัวปลาดิ นี่ครับเซียนกิว ไหนไหนดูครับ
หมดเนี่ย
ดูกำมังหน่อยเร็ว นี่ครับกำมังตัวสวยๆ ฮะ อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ไหนดู เฮ้ย
อะไรเนี่ย
จอกว่าตัวสวยๆเลย
หยุดหยุดหยุดอยู่นั่นแหละ
เที่ยงถึง4 โมงเย็นครับ ปลาอะไรไปเนี่ย พอได้ทอดนะครับโอ้โห ปลาตะโกก 4-5 ตัวนะครับ
เหยื่อตกปลาหมวกฟาง Fishing ครับ
เหยื่อกี่ถุงครับ
หนึ่งครับ
ลำกิโลครับ
1 โลครับ
ผสมไป
ไปเลย
ครับสวัสดีครับนานาเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมหมวกฟาง Fishing เช่นเคยนะครับนะวันนี้เราก็
ลูก
มีโอกาสกลับบ้านครับเราก็มาหาหมายใกล้ๆบ้านครับวันนี้ ไม่ไกลมากครับได้หมายหนองแถวๆบ้านนะครับ
แล้วหลอกไปนะแล้ว
แต่มาดูบรรยากาศครับ วันนี้ให้เซียนกิวลงไปตีแล้วครับ บรรยากาศ ไม้ครับ หญ้าเยอะ อุ้ย ปลาอะไรกินกันวะ ฮะ ใช่กันไหน เนี่ย
มีปอดไหม
กี่ตุ้มเปล่าวะไม่ของใหญ่แต่วะ
ด้วยใส่ขอใหญ่เนาะ ผมปาดอ่ะ
หนังเมื่อไหร่บอกเกากิน
มาลุ้นกันครับ เจอตัวเปล่าครับวันนี้กับไม้
ก็ไปเอานกเนี่ย
เหมือนอ่างอะไรสักอย่างไม่รู้ครับ
มา มันเล็กอยู่กินพยายามขึ้น
เบ็ดเซียนกิวตี ใกล้ๆฝั่งกินเฉยครับนะมีอาการแล้วนะครับ เด็กเด็กเด็ก ปลาอะไรเอ่ยครับมาลุ้นเซียนกิวครับอ๋อย้อน กิวกอขึ้นหน่อยนึง หมายแรกเลยครับนะบรรยากาศหมายครับเป็น หนองใหญ่นะครับแต่ว่าหญ้ามันลอยน้ำเยอะนะครับ แต่ถ้าลมมาด้านนี้ก็ หมดสิทธิ์ที่จะตกครับมันจะลอยมาฝั่งนี้หมดนะครับหญ้า ตอนนี้ลมพัดไปนู่นนะครับ เลยมีที่ว่างได้ตกครับ เซียนกิวมั่วแล้วครับ ตึกๆเนี่ย ตีลงไปตะกี้นะ <laughs> อยู่ไหม กิวอยู่ไหม นักเหยี่ยวเวตีไปกิน ปลาอะไร <laughs> ปลาอะไรปลาขาว ปลาขาวนะครับนะ
กดได้บ่
เฮ้ยแต้มแรก เซียนกิวเลยนะครับ ไหนไหนไหนหันมา ดูตัวปลาดิ นี่เซียนกิว เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีตัวใหญ่ๆหรือเปล่านะครับ
นั่นกินของมึงอ่ะเจ้าของล้อเจ้าของล้อตัวต้องขี่ม้านี่
เซียนกิวไปตกไว้ไกลก็ไม่ไปเฝ้า <laughs> ปลากินนู่น เร็วเร็วเร็ว เห็นหยอดแล้วนั่นน่ะ วางไว้ก่อน ไปตกไปไกลเกิน แล้วก็กินดีด้วยครับคันนี้ <laughs> กินอยู่คันเดียวคันนี้ อยู่เลยนะ อยู่ปะกิ้ว ฮะ เห็นบอกว่าเจ้าของเขาตึกเย็นอ่ะ ปลาอะไรครับหรือว่าก้อนเหยื่อ โอ้กระมัง เทนคิวได้กระมังแล้วครับ ไหนๆดูครับ
กดเนี่ย
ดูกระมังหน่อยเร็ว นี่ครับกระมังตัวสวยๆ เทนคิวตีนะครับ
หนัง นั่งเฝ้าน่ะ
<laughs> ตีไก่กินดีเชียวนะเอ้ย หญ้าลอยมาเต็มแล้ว โอ้ยคันนี้
อยู่ไหม อยู่ไหม
จอก จอกตะเพียน นั่งเอาวะ
อะไรตก มันพันกันบ่
ไม่ดึงยังแรง
คันนี้ก็ยุบยาวยุบยาอยู่นี่
เอ๊ะแบบกดคันยุ่มเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวจีตกเขาแล้ว
อุ้ย
หนักเลยเว้ย เฮ้ยใต้รุดเว้ย โอ้ย เฮ้ยตะเพียนนี่
ป้ายัง
ไม่ใช่ ไปดูดู สวยดิ
ตก
เฮ้ย
มีไส้ดิ
เฮ้ยวะอะไรวะ ยังดึงแรง ดึงแรงไปดิ
ใส่ใหญ่ไหม
ดึงแรงอยู่นะ
จิ้ว
โอ้ยที่ดอกจอกเว้ย
เนี่ย
รู้หรือเปล่าเว้ย
บ่มีแนวตักไง
ไป จอก <laughs> มาดูมาเลย
เอาตรงมันได้ปลาป่ะนี่
ฮะ
มีปลาบ่
นี่ ที่ดอกจอก โอ้ย อะไรอย่างวะ ไอ้นั่นปลาจอกที่ดึงแรง เจอเหยื่อแล้ว ดอกนี่มาเลย ที่ดอกจอก อุ้ย ดึงแรงอยู่นะ
ใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยแต่ว่ามันดึงแรงอยู่นะ ว้า
ตัวใหญ่อยู่ได้ปลูก
อะไร <laughs> จักวะที่ดอกจอกมา โอ้ยไปเดี๋ยวเลย โอ้ปลาอะไรวะ
ปลาจอก
ฮะ อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ เฮ้ยใหญ่อยู่นะ สวยงามสวยงาม เกี่ยวขั้นกลางขึ้นเลยดีกว่า ขอวัดขึ้นรถอยู่เลยแหละ แต่ตัวน้อยเท่านี้ก้อยนี่ ไม่อยู่จอย ลงไป อย่าดึงแต่ยาเด้อเฮ้อ ดึงออกไปซ้ายเด้อ ปลาอย่าง บอกแล้วปลา <laughs> น้อยเท่านี้ก้อยเชื่อ ปลากระแยง อะไรไม่กินคดเลยกิน มันกินตั้งแต่แบบ
เฮ้ยให้บ่อยบ้านมาข้างกูวะ
โดนกันเห็นโดนกัน อยู่ปะวะ ปลาจอกมันเหลือดอก
นี่เป็นตัวขาวๆอ่ะ
รถ ติดดอกจอกขึ้นมา ไปอย่าง ฮะ ไหน เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ไหนดู เฮ้ย จอกว่าตัวเสือเลย เขาเรียกปลาตะโกกหรือกุยใครพาเรียกปลาจอกวะ ปลาตะโกก ตีใกล้ๆกินดีครับหน้า <laughs> ปึ๊ดอึ๊บ เฮ้ยผัดแรงหน่อยวะ
เห็นกูอย่างงู
อยู่ปะ เฮ้ยมึงจะไปอัดลอยไปติดดอกจอกรถด้วย <laughs> ให้มันลงมานี่
กูเล่นตามไป
อยู่ ไปมา ปึ๊บเบาเลยวะ ไหนดูโอ้ตัวเท่านี้ปู <laughs> โอ้ปลายังขึ้นดีเลย
ไม่บ่อยวีเดะ กูไอ้วัดปลาบ่เขา
อยู่เลยคันนี้น่ะ
เขามาทับกู
มันคาอยู่แล้วปลาไอ้เขามามันก็เลยดิ้นอีก ขึ้นรถหน้า ไม่อยู่เนี่ย ดิ้นอยู่เนี่ย โอ้ยปลาไอ้
ปลากระเนียง
ไปจอก ตะโกกวี โอ้เซียนกิวแอบไปตกไปได้ปลาอะไรไม้นะครับ เดินตกทั่วบ่อครับนะ ได้ปลาอะไรมาไม่รู้นะ ปลาอะไร โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ปลาตะโกกทำไมเขาเรียกปลาจอกวะ ไหนๆมาใกล้ๆดูมันปลาอะไรเนี่ย หยุดหยุดหยุดอยู่งั้นแหละ น่าจะปลาตะโกกแหละเซียนคิวได้มาตัวเริ่ม
วัดเลย วัดจังว่าปาก อยู่พอดี ผมจะไปอยู่
ไปไปไปอ๋อไปปลด
ไปอยู่มันก็เลยพอ
เออ
เดี๋ยวยังใส่เยื่อไปนะมีข้านยากครับ
ต้องใส่ดอกอ๋อแค่นั้นแหละ โอ้พวกนี้มันตีมองไหนก็กินของมอย <laughs> ว่ามันต้องช่วยตัวรอดมันเองได้แล้วเว้ย
ทิ้งกินพอกินแม่นอย่างวะ กินแม่งก็เข้าข้างปาก
ดันขึ้นด้วยขอดันขึ้นเออทั้งนั้นแหละดันขึ้นปุ๊บ ดันแรงๆ เออ
จับแข็งๆเลย จับเหมือนกูเมื่อกี้นะ
เอารวมนะครับ เที่ยงถึง4 โมงเย็นนะ นะแน่ ปลา3 ตัว
โอ้โหอยากอายน้องอ้อมากเลยอะ
<laughs> มีผลงานครับเที่ยงถึง4 โมงเย็นครับ ปลาอะไรวะเนี่ย พอได้ทอดนะครับโอ้โห ปลาตะโกก 4-5 ตัวนะครับ พอได้ต้ม ไม่ไหวแล้วน่าจะทอดแหละ